สวัสดีเจ้า ป้าดาว ยายดาว มาย่างป๋า ย่างเนื้อเจ้า ป๋าแห้งเนาะ อันนี้ป๋าไทน้อย อันนี้ป๋าซ่อนทะเลเจ้า ซื้อเอามาตากคนเดียวเนาะ อันนี้มันเป๋นเนื้อหมู เนื้อแห้งเจ้า ซื้อมาก็เอามาและใส่เกลือตากแดดไว้เจ้า เวลาเฮาอยากกิ๋น เฮาก็เอามาย่างได้เนาะ เวลาเฮามาปิ้งแบบนี้ มันบ่เป๋นน้ำมันเจ้า อยากปิ้งก็ปิ้ง อยากทอดก็ทอดเนาะ ซื้อตี้ตากมาก่ะเจ้า เปิ้นตึงมีขายเนาะ ตั๋วนี้มันคานเนาะ <laughs> คงจะนานสุกหน่อยแล้วนะเนี่ย มันคานอีกอะ หอมหอมเจ้า <laughs> ปิ้งจิ๊นเกลือป๋าเกลือเจ้า จิ๊นแห้งป๋าแห้ง โอ้ ได้ข้าวเหียจานเจ้า เอาจิ๊นเอาป๋าเข้าใส่ในจานนะเจ้า ไปนั่งกิ๋น ชมคลิปเปื้อนๆ กิ๋นตวย ชมคลิปเปื้อนๆ ไปตวย โอ้ เหมาะ ป้าดาวนี่กิ๋นข้าวมันตี้เป๋นตี้เป๋นตางเจ้า บางครั้งก็กิ๋นตี้โต๊ะกับข้าว บางครั้งก็เอาไปกิ๋นในห้องนอน เพราะในห้องนอนก็มีโต๊ะเนาะ ชมคลิปเปื้อนๆ นี่ป้าดาวไปชมในห้องนอนป้าดาวปู้นก่ะ เครื่องใจ๊ไฟฟ้าอยู่ไหนปู้นเนาะ มานั่งนอกนี่มันหนาว ป้าดาวกิ๋นวันเดียวมันจะหมดว่า หมดก่าเจ้า ป๋ามันตั๋วน้อยเนาะ ป้าดาวสองตั๋วเนี่ยนี่ถึงจะอิ่มนี่ ป๋าช่อนทะเลเจ้า บ้านเฮาก็มีเนาะ บ้านเฮาตี้เปิ้นเอาทำขายนั่นแหละ แต่ป้าดาวซื้อป๋าสดมามันจะได้ถูกหน่อยนึ่ง ซื้อป๋าสดมาแล้วก็เอามาตัดหัวมันทิ้งเจ้า เอามาลอยน้ำเกลือเจ้า ลอยน้ำเกลือแล้วก็ตากเจ้า ไปซื้อตี้เปิ้นทำขาย มันแพง มันก็โลหลายร้อย มันก็บ้านเฮาอะ ซื้อมาทำคนเดียวเจ้า มันจะยาก จิ๊นเกลือป๋าเกลือ ซื้อมาตากเอาเองเจ้า โอ้ แดดบ้านเฮาก็มีเยอะเนาะ เมืองนอกนี่หน้าหนาวแหมซ้ำนั้นเนี่ย มา ไปซื้อตี้เปิ้นทำขาย เปิ้นใส่สารเจ้า เฮาซื้อป๋าสดๆ มา มาทำคนเดียวเจ้า บ่ต้องใส่หยัง ใส่แต่เกลืออย่างเดียวเจ้า จะไปใส่เยอะมันจะเค็ม เปื้อเฮาเอาไปกับน้ำพริกกับหยังมันก็ หรือบ่ใส่ก็ได้มะ เมืองนอกบ่มีขายหรอกเจ้า แห้งแบบนี้นะ อยากกิ๋นต้องทำเอาเองเจ้า มีแต่นึกหนัก ถ้าอยากกิ๋นแบบแห้งๆ แบบนี้นะเจ้า ต้องทำเอาเองเนาะ บ่มีขาย ปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ปิ้งป๋าแห้ง จิ๊นแห้ง ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ